And welcome everyone
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER ครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ วันนี้ผมนะครับจะขออภัยผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล 2021-2022 ครับผม
United versus Wolverhampton.
กับการระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Thanks, Derek, as always.
ครับเปิดสนามรับการ
This should be a good game.
เยือนของทีม wolvhampton นะฮะ
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches who want to play an attractive brand of football.
ซึ่งการ จะลองการแข่งขันแมตช์นี้ มาผมใช้เกม FIFA 22 ตั้งค่า ให้ AI แข่งเองโดยผมเป้ยนาเวงครับจะบรรยายไทยให้ทุกท่านรับชมเช่นเดิมนะครับ
What more could you ask for?
Magnificent form,
รักใครชอบใคร เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ
At the moment, he's playing with great confidence.
และที่สำคัญนะครับคลิป
Every time he gets the ball, he looks like he's going to score, as his record in recent times will suggest.
วิดีโอนี้นะ ครับจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดกันใดผมเป้ยนาเวงขออภัยทุก
3 goals in the last 3 games.
ท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม
He's been brilliant.
วันนี้ผมก็ไม่สบายนิดหน่อยนะฮะก็เลยจะให้ ทาง AI ครับพากย์บอลช่วยผมด้วยนะฮะมีทั้งผมแล้วก็ AI นี่พากย์บอลช่วยกันนะครับวันนี้ เอาละครับและนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี้มาในระบบ 4-2-2-2 นะฮะ
Plays with Victor Lindelof in
ก็มีแม็กโชกับเฟร็ดครับในลุกมีบูโน่ครับแลนซานโชครับ
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดก็แรดฟอร์ดนะฮะ
The initial
และนี่คือรายชื่อทางฝั่ง wolvhampton นะฮะ
starts alongside Ruben Neves in the
วูฟครับวันนี้มาระบบ 5-2-3 นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนแข่งนี้แมนยูเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะ ผู้มาเยือนก็ต้องรับไว้ก่อนนะฮะแล้วก็อาศัยจังหวะสวนกลับนะครับ เอาละครับเกมค่ำคืนนี้ครับ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วก็ผู้ตัดสินกระเป๋าเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นฝั่งของทีมเยือนครับ wolvhampton นะเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ wolvhampton ครับวันนี้ครับทีมเยือนครับมาในชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำบุกจากขวาไปซ้ายนะ ส่วนด้านของแมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวา
Jadon Sancho. Marcus Rashford. It's with McTominay.
แม็กโทมิเน่ครับ
Cristiano Ronaldo. And return to Ronaldo.
โรนัลโด ลูกนี้เอายังได้เป็นบอลของวูฟฮะ ทีนี้ครับย้อนมาที่มูตินโญ่วางยาว
Oh, lovely weighted ball.
ครับ
They might be in.
ด้านซ้ายเติมนะฮะทางด้านของ กวางฮีชัน โอ้โหโยกสวยตัวนี้แม่ดาโลเสียเหลี่ยมนะฮะกวางฮีชันครับมีความเร็วแต่ว่าโดนลุมสองไปไม่รอดครับได้ลูกทุ่มครับสำหรับด้านของwolvhampton มูตินโญ่ครับไหลมาที่กวางฮีชันกวางฮีชันหยอดมาเสาแรกแต่ว่าแม็กควายถึงบอลก่อนฮะ เอาครับโรนัลโดครับ มาที่เฟร็ดแทงมาที่เอาครับมาฮัสแรดฟอร์ดมีความเร็วยังไงแรดฟอร์ดเอาแต่ลบสองแล้วยิงเรียบร้อยครับ1-0โอ้
Just what they were hoping to produce.
แมนยูขึ้นนำครับจากการยิงของมาคัสแรชฟอร์ดฮะ โอ้ถือว่าลูกนี้เป็นลูก ที่ ใช้ความ
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
สามารถเฉพาะตัว ของแรชฟอร์ดอย่างนี้ครับ แหวก 2 คนนะครับ
They were so quick to break out from their defensive positions, and when he gets onto it, he decides to go for power.
แล้วก็ลูกนี้ เลือก ไปที่มุม ขวาบนเรียบร้อย ครับ 1-0 ฮะ
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
มาคัสแรชฟอร์ดครับผมเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทีมเยือนครับ
Back at action
งานหนักแล้วนะฮะ แม่
A wake-up call for Wolves, perhaps. Can they find a response?
ทีมเป็นรองครับแล้วก็เล่นนอกบ้านด้วยนะเล่นที่บ้านของแมนยูแล้วก็นำนะที่นำดากนะฮะ เอาครับดูเกมมันต่อครับ วูฟวันนี้ครับเน้นบอล ยาวแต่ว่าบอลยาวยังไม่แม่นนะครับการเอาบอลของวูฟแฮมป์ตันนะฮะ
Fine reading of the situation.
The blue car registration BG04.
Diogo Dalot.
ดาโร่ครับ มาที่บูโน่เอานี้ครับเนี่ย ใจกักกันครับแต่ว่าแมนยูยังได้ครับโรนัลโดครับให้มาที่แรดฟอร์ด โรนัลโด
Bruno Fernandes.
บูโน่ครับเล่นกับโรนัลโด
Showing patience as well as persistence in the build-up.
นี่ครับจังหวะคอ เร็วของแมนอัพซานโชยังไง มาที่โรนัลโดแรดฟอร์ด
Ronaldo. Rashford.
แต่ว่า
Well, offside by the merest of margins.
ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะจังหวะของแรดฟอร์ดนะครับ ลูกเตะของ wolvhampton นะฮะ เนเวสครับมาที่มูตินโญ่
Moutinho.
มูตินโญ่วาง ยาวอีกแล้วครับด้านซ้ายเอาหลุดแล้วจังหวะนี้มา
Nice looking pass.
ครับกวางฮิชัน
It's opening up for them.
กวางฮิชานแต่ว่าโอ้โหเอากวางฮิชานครับแม่ยังได้ไหลมา
And dispossessed.
อาดามาซัดเรียบร้อยครับ 1-1 ครับโอ้
Oh, maybe the equaliser. And they've done it to square the game once again.
นี่เห็นประมาณ2 ครั้งครับที่ทางด้านของดาโลนี่เอาทางด้านของ
Exhilarating.
กวางฮีชานไม่อยู่
Well, here's the replay.
นะแล้วจังหวะ
He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
นี้เช่นกันนะฮะ นี่ครับโอ้ โห
And it makes the striker's job so easy.
แปอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้ตนตีเสมอจน
All he has to do is make the right connection.
ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ
It's a lovely goal.
เอาครับทีมเยือนครับ wolvhampton ครับตามตีเสมอได้แล้วนะฮะตอน
So underway again following the goal that made things level.
นี้ ครึ่งแรกครับมี2ลูกนะฮะ ว่าคู่นี้ครับมีสกอร์สูงแน่นอนนะฮะดูจากทรงบอลแล้ว
Marcus Rashford.
คือไม่น่าจะยอมกันนะฮะ
Accurate pass upon accurate pass. Rashford.
บอลที่โรนัลโดครับ
He's in behind.
แทงต่อมาที่แรดฟอร์ด โอ้
The keeper getting across to stop it.
โหบอลมัน เหินข้ามคานออกไปฮะ นี่ฮะ ติดเซฟหรือเปล่า โอ้น่าจะโดนปลายนิ้วครับ โจเซ่ซาบเซฟไปได้ลูกเตะมุมครับบูโน่
Over it comes.
เปิดมากลางประตู
Not really the ideal clearance.
บอลเข้าทางวูฟเคลียร์ขึ้นมาเอาแถว2เป็นแมนยูครับ
Rashford.
แรดฟอร์ดจะกลับตัวยิง
Closed down straight away.
ครับบูเปตันจะโต้กลับเร็วฮะแต่ว่าแมนยูเอา เสียมากับ wolvhampton นะเอาครับกวางฮีชัน
Nouri. Well, let's see what they have in store for them on the break.
นูรี่ครับ กวางฮีชันปล่อยลอดขายหนึ่งให้มาที่จิมิเนส กวางฮีชันแทงจิมิเนส
And he's through here.
จิมิเนสยังไงแหวก 2จิมิเนสโดนบีบเข้ามุมฮะจังหวะนี้เจ้าพลิกเข้าในแต่
The importance of that tackle cannot be overstated.
ว่า แม็กโทมิเนฟตามมาพัวพันฮะ นี่ครับจังหวะตีเสมอของ wolvhampton ครับจากยิงของอาดามาทาวเล่นะฮะ เด็กยาครับให้มาที่ดีเลิฟ เฟรดครับ เชเลสโอ้โหแทงสวยจังเลยครับมีพื้นที่ครับแรดฟอร์ดขออภัยเป็นซานโชนะฮะ
It's a weighted pass. Such an important goalkeeping intervention under pressure.
แต่ว่าโจเซซ่าครับออกมาดักบอลไม่ได้อ้าวนี้จะเล่นเร็วครับ แมนยูเกือบดักได้ครับ wolvhampton
Jimenez.
กิเนสครับเล่นกับมูตินโญ่
It's with Ruben Neves.
เนเวส
Now with Jimenez.
นี่จ่ายติดฮะเอาครับ ทาวเล่ฮะ
Adama.
ทาวเล่ฝากกลางที่มูตินโญ่ครับ
Moutinho.
มาด้านซ้ายเอากวางฮีชานครับ
Hwang Hee-chan.
ข้ามมาตรงนี้ทาวเล่ปล่อยให้เนเวสทาวเล่
Neves.
เอาซ้ายกดโอ้โห
Opportunity here. Superb save.
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
เกือบ ไปครับแม่ ทาวเล่อีกแล้วข้างซ้ายฮะ แต่ลูกครับเดคิอาครับยังยืนตำแหน่งได้ดีฮะแล้วก็เซฟไว้ได้ครับลูกในมุมของ wolvhampton นะฮะ ตินโยเปิดมาเสาแรกครับเฟรด
He's driven in the corner.
มงสกัดไว้ได้
Not quite the clearance they were hoping for.
บอลของวูฟครับโคดี้ครับ
Into the advanced position.
โคดี้ พาบอลหนีครับจะตบข้างใน
Will this corner bear fruit for them?
เซนเตอร์เจอเซนเตอร์ แบ็กนะแม็กไวเจอโคดี้นะฮะ นี่จังหวะเซฟของเดคิอานะฮะ ออกไปมานี่กลายเป็นฝั่งของทีมเยือนนี่เล่นดีกว่านะฮะโอ้หลังจาก ผ่าน 30 นาทีมานะครับ
Played over. And no nonsense defensive clearance.
ซานโชมงต่อมาครับไม่มีใครครับ เทาเล่
Moutinho.
ครับ
Nelson Semedo.
เซเมโดครับเติมขึ้นมาแล้ว เซเมโดชิปเข้าในมาลูกนี้ดีเลิฟพมงสกัดไม่ได้เอาครับแถว2แมนยูเก็บได้ครับโรนโดครับมาที่บูโน่
Could cross it in here. And an effective clearance.
พลิกจังหวะนี้ให้ที่โรนโดคอคืนมาที่แม็กโทมิเน่ครับ
Cristiano Ronaldo.
เฟส
Here is Fred.
แรดฟอร์ดเล่นกับซานโช
Jadon Sancho. Marcus Rashford.
เนี่ยแมนยูก็ค่อยเซตบอลขึ้นมานะครับซานโช
On the offensive.
ขอไปแรดฟอร์ดเลยกันโรนโดเอาครับตรงนี้ครับ
It's a good-looking ball in behind.
แรดฟอร์ดซัดโอ้โหบอล เนิน ข้ามคานครับแม่
Well, he was on his own, but couldn't take advantage of it.
Well, I'm not surprised he missed that.
โอกาสแมนยู
He never really looked in complete control, did he?
มีครับแต่ว่ายัง ปิด สกอร์ไม่ได้อะแม่ถ้าคมๆหน่อยนี่ 2-3 ลูกเลยนะฮะ เอาครับตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ ครับสกอร์ครับตอนนี้แมนยูกับ wolvhampton ครับเสมอกันอยู่1-1นะฮะ แรดฟอร์ดเก็บได้ครับนาทีโรนโดแรดฟอร์ดจะแตะลอดดักโอ้โหแต่ว่ามีตัว ซ้อนนะฮะ
Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
ครึ่งแรกครับผู้ตัดสินครับทดเวลา2 นาทีนะฮะ
That's a lovely ball.
กิมิเนสครับ ไหลเข้ากลางมาเนเวส
Ruben Neves.
เนเวสยังไง
Play with purpose and control.
เนเวส ไหลมาด้านซ้ายเอาโล่งครับนี้กวางฮี
Hwang Hee-chan.
ชานเข้าขวาแล้วไหลมามุดโยซัดด้วยซ้ายบอลเหินข้ามคานพร้อมกับ
Is it going to be?
เสียง นกหวีดเป่าหมดเวลาครึ่ง
And that will do it for the first half here at the Theatre of Dreams.
แรกของ ผู้ตัดสินนะฮะ เอาละคุณนี้ครับเพื่อนๆอย่า เพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวมา
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
ดูครึ่งหลังกัน ต่อเลยนะฮะเพื่อน
Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team. Hopefully they can get more of the ball to him in the second half so he can show us his ability.
เอาครึ่งหลังเริ่ม เกมการแข่งขันฮะ
The second 45 minutes then here at Old Trafford.
ตอนนี้ผมก็ให้ AI พากด้วยนะฮะ พากช่วยกันนะฮะ AI กับแล้วก็ผมนะฮะ AI ภาคอังกฤษผมภาคไทยนะฮะ
Scott McTominay.
ครับครึ่งหลังนี่เป็นทางฝั่งแมนยูเริ่มเกมนะฮะ
Bruno Fernandes. Maguire.
แล้วก็ทั้งสองทีมนี้ยังไม่มีการ เปลี่ยนตัวยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกอยู่ครับตอนนี้ต้องดูว่า
Sancho now.
<coughs> ขออภัยครับผม
Cristiano Ronaldo.
คุยกันทีมทั้งสองฝ่ายที่จะแก้เกมยังไงนะในครึ่งหลังนะฮะ
He could pick out a teammate.
ซึ่งแน่นอนว่าแมนยูครับเล่นในบ้านครับยังไง ต้องการ 3 แต้มเท่านั้นนะ
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
ฮะ ส่วนวูฟก็ แน่นอนครับว่าใจลึกของวูฟนี่ก็ต้องการ3แต้มเหมือนกันนะฮะ
Bruno Fernandes
ดังนั้นนี่เกมนี้มันแน่นอนครับผมเอาครับบูโน่ครับ
pulls it back. Promising position, this.
ดาโล ครึ่งหลังมานี่ดาโลเริ่มเติมเกมนะฮะว่าครึ่งแรกนี่แทบไม่ได้เติมนะฮะโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวครับดาโล
Excellent defending following the cross.
เอาครับบอลที่มูตินโญ่ครับ
Well, let's see if something comes of this.
นั่นนี่ครับดาโลตำแหน่งฮะ กวางฮีชานครับมีความเร็ว กวางฮีชาน
Promising sequence.
พาบอลเข้ามุมครับ มาที่มูตินโญ่
Moutinho.
เนเวส เนเวสโอ้โหแหวก2เนเวส
Neves.
จะแหวก3 ไหมไม่ได้แม่
Defended well.
เดกาครับ ดาโล แม็กโชครับ
Scott McTominay.
มาที่เฟร็ด
Fred.
เอาครับซานโช
Jadon Sancho.
ซานโชครับมาที่แรดฟอร์ดไขว้มาที่โรนัลโด
Now with Rashford.
จังหวะนี้ไม่ลงนะแม่โรนัลโดพยายามหลอกนะฮะแต่ว่า
Bruno Fernandes. Promising attack this.
คู่แข่งไม่ลง โอ้แรดฟอร์ดโอ้ โหเสียบอลง่ายเกินครับ
And let's give credit to the defending. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
กิมิเนส ครับ ปานามาวิ่งนำทางครับแล้วก็เริ่มด้านขวาที่เนสันเซมิโด เซมิโดครับฝากกลางที่เนเวส
Ruben Neves.
เนเวสจะพลิกตรงนี้เอาอย่างเข้าทางเซมิโดฮะ เนเวส
Neves.
เนเวสโอ้โหนี่เน เวสเล่นดีนะฮะ
And making sure nothing untoward happened following the cross.
ตามมาเล่นบอล ครับ
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
ตรงนี้ผ่านเทเลสฮะเท เลสยกเข้ามาซานโชครับตวัดเข้ากลางมาที่แรดฟอร์ด ไปที่โรนัลโด แรดฟอร์ดครับเลกาโลแต่ว่าโอ้โห
Marcus Rashford. Sustained pressure and they have the ball now.
เอาครับแม็กโทเก็บบอลได้ครับให้มาที่ด้านของซานโชครับโรนัลโดมาที่แรดฟอร์ด
Well, can they open up the defence here?
แรดฟอร์ด โรนัลโดแทงมาอาบูโน่ไหลต่อมาคริสเตีย
Bruno Fernandes.
โนโร
He's in behind.
นัลโดเรียบร้อยครับ2-1ครับแม่
Establish their advantage. Just look at the celebrations.
กดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนึกว่าจะข้ามคานโอ้โหตกใจหมดนะแม่ยังได้ครับ2-1นะตอนนี้ แมน ยูครับพลิกกลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากยิงของคริสเตียโนโรนัลโดครับจากการ assist ของบรูโน่เฟอร์นันเดสฮะ เอาในนาทีที่ 65 ครับ
Back underway as we reflect on the goal
แมนยูออกนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็น2-1ครับ ถือว่าเป็นเกมที่สูสีดุเดือดแล้วก็มันมากเลยนะคู่นี้
Scott McTominay.
แม็กโทรครับเล่นกับบรูโน่คืนแม็กโทร
Bruno Fernandes. It's with McTominay.
กลางมาที่เฟร็ดนะฮะ เฟร็ดปลายตอนมาที่โรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โรโดล็อกหลบหนึ่งคนโรนัลโดให้โอ้นี่ไม่ไปเองแม่จ่ายเพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนนี่วิ่งคนละช่องเลยครับเมื่อสักครู่นี้เอาครับปูตินโยวางยาวสวนกลับเร็วนะทาโอเล่วิ่งมาเอาทาโอ
Well, we have 20 minutes left of this game.
เล่ได้ครับโอ้โห ทาโอเล่ ต้องรอเพื่อนเติมมาโอ้โหลูกนี้หลบมาสวยทาโอเล่ จะปาดเข้ามามีไหมโอ้
Cross and gobbled up by the keeper.
ยไม่ถึงมูตินโญ่นะแม่ ดิกาถือว่าทำได้ดีนะขออภัยเป็นกวางฮีชานะเมื่อสักครู่นะครับเข้าไม่ถึงบอลนะฮะ
Cristiano Ronaldo.
ตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง20 นาทีนะฮะตอนนี้แมนยูยังนำอยู่นะครับ
Diogo Dalot.
ดาโลครับให้มาที่บูโน่แต่ว่า
And a throw-in forthcoming.
เอาครับ มีการเปลี่ยนตัวนะฮะทางด้านของ
And a substitution in the offing.
แมนยูครับ เฟร็ดโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของดอนนี่วันเดอร์เบกลงมาส่วนด้านของวูฟครับถอด รูเบนเนเวสออกครับแล้วก็ส่งด้านของเดนคอนเกอร์ลงมา
Coming off the pitch, number 8,
And the cross is very much on.
บูโน่ครับคืนมาที่แม็กโท
number 32,
Ronaldo.
โรนัลโด ซานโชเอาจับบอลหลุยอีก นะแม่ซานโชนักบอลระดับ
Not what he was intending.
นี้ไม่น่าหลุยนะฮะ
Bad pass.
เอาครับลาอูกิมิเนส
Decent position for Wolves to be in.
ยังไงกิมิเนสวนก่อนหนึ่งรอบ
And unable to hang on to the ball.
โอ้โหได้ ว่า
That's good pressing for you.
โอ้นะบอลเสียง่ายเกินเนี่ย
Maguire.
แม็กควายครับ
Sancho now.
ซานโช สวยฮะโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด
Bruno Fernandes.
เล่นกับบรูโน่ แรดฟอร์ดโอ้โหให้มาจังหวะนี้แม่แต่ว่า
Well, just couldn't keep the ball.
เซนเตอร์แบ็กของวูฟนี่ตามมา กดดันได้ดีนะฮะ
And we're inside the final 10 minutes of this one.
มูตินโญ่ครับขวามีทาโอเล่ครับ
On the ball in an attacking position, but they've got to do something positive quickly.
ทาโอเล่เดเลียงจีมาทาโอเล่ โอ้โหลูกนี้ทำบอลเสียไปเองนะ ฮะ แรดฟอร์ดครับให้ มาที่โรนัลโด
Well, United have played well today, but they've had great backing from the fans.
สายเติม ตรงนี้จะ ให้ชาร์ปหน่อยนะฮะแม่สปิโดนี่ลงมารับแล้วนะ
Just listen to this noise.
ฮะ
Couldn't keep the ball.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังแล้วนะฮะ ก็ยังเป็นแมนยูตัวนี้ครับนำอยู่2-1นะฮะ
Bruno Fernandes
เอาครับแม็กโทเติม ขึ้นมาไหม
deserves credit for winning the ball back.
เพื่อนๆครับรับชม และถูกใจชอบใจ
A free kick awarded by the referee.
ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยครับผม ก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG rover แฟนเพจนา
It's a change for Manchester United.
เวงเกมเมอร์ด้วยครับลิงก์ด้านล่างนะฮะ
Number 20, Diogo Dalot, to be replaced by 29, Aaron Wan-Bissaka.
ยังไงก็ฝากด้วย ครับผมขอบคุณ ครับ
And a no-nonsense clearance.
เอาครับจังหวะนี้แมน ยูยังได้ครับ
Alex Telles has it.
เทเลส
Here's Ronaldo. It's with Alex Telles.
ต้องดูว่าครึ่งหลังครับกรรมการจะ ทดกี่นาทีครับ
Can't argue with that little move. Van der Beek.
โรนัลโดมา โอ้โหแต่ว่าโจเซ
And that'll be the goalkeeper's ball.
ซาบอลมาดักบอลได้ดีฮะ
Van der Beek.
แล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสิน
So the referee brings this match to an end.
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะฮะการจำลอง
The final whistle is sounded, and far from the ideal scoreline from the Wolves' point of view.
การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก กันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับวูล์ฟแฮมป์ตันครับจบแล้ว นะครับก็เป็นทางด้านของ
Well, Derek, certainly not their best performance, was it?
วูล์ฟแฮมป์ตันครับบุกมา พ่าย กับแมนยู
Just a little bit off the pace for me.
ไป
Obviously a disappointing result, but the key thing is they bounce back now and they can't afford a repeat performance.
1-2ครับแมนยูก็คว้า3 แต้มในบ้านนะครับ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆติดตามชมกันต่อไปครับนี่ผมเปิ้ลเวย์ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอ
And on the back of this, no doubt about it, Cristiano Ronaldo generating headlines.
กันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Well, I thought he was excellent. Not only did he score a good goal, but his general play was outstanding. He certainly played a major part in their win here today.